ตัวใหญ่ขวดจิกตัวเล็กอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กันที่ Sansuk Cafe นะคะ
ผมไม่เปล่า
ไหนไหนไหนเห็นปะ ไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ
นี่นะครับนี่
ด้านนี้มีข้าวด้วยค่ะ
มีข้าวด้วยนะครับ ให้ถ่ายดูบรรยากาศให้ดูกันนะครับ นี่ไปดูเป็ดกันไปดูเป็ดกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้อยู่ที่แสนสุขฟาร์มนะคะวันนี้เราจะมาดูห่านกับเป็ดนะคะ เป็นไง
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
สีอะไรคะลูก
โอ
สีด้ำ
เขามีบ้านด้วยนี่เขามีบ้านด้วย
ไปดู บ้านใกล้ๆกันค่ะ
นี่เขามีบ้านเป็ดด้วย หงส์ตัวใหญ่คือหงส์โอ้โหตัวใหญ่มากเลย นี่
เฮ้ยน่ารักจังเลยพ่อ ไปแล้วไปแล้วนี่มารีแล้ว โอเค ขวดกันขวดกัน
นี่มีบ้านด้วย มีบ้านเป็ดด้วย โหเป็ดที่นี่เขาน่ารักมากเลย นี
มาลีหัวเราะมาลีชอบใจตรงนี้ค่ะมาลีบอกน่ารัก
่ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
สีอะไรคะลูก
โอ
สีด้ำ
เขามีบ้านด้วยนี่เขามีบ้านด้วย
ไปดู บ้านใกล้ๆกันค่ะ
นี่เขามีบ้านเป็ดด้วย มีหงส์ตัวใหญ่
นี่พ่อนี่เห็นไหมคะ นี่ในบ้านของน่ารักเลย
ว่ายน้ำใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวจิกตัวเล็กอ่ะ
อย่าทะเลาะกันค่ะ
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้มาเดินทางนี้นี่มาเดินทางนี้นี่
อย่าทะเลาะกันค่ะบอกเลย หงลูกหงค่ะ
มีหยงยาม
น้ำ
ตัวนี้ขาวมากเลยสีขาว
ไหน ถามเนี่ยร้องยังไงร้องยังไงคะ
<laughs> เฮ้ยมาแล้ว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 
เหมือนจะมาชน
โอ้โอ้
จับไม่ได้ค่ะ
โอ
ไอ้ถาม้ว่าจับได้ไหมจับไม่ได้ค่ะ ถามร้องยังไงคะ
<laughs> นี่มีอาหารกินด้วยกินหยวกกล้วย
นี่ หงส์ชอบแกล้งเป็ดค่ะ เป็ดต้องวิ่งมาแอบตรงนี้ค่ะ นี่ตรงใต้สะพาน
นี่
เพราะว่าสะพานมันเล็ก หงส์เข้าไม่ได้ค่ะ
นี่ทางนี้สวยมากเลย
อันนี้ก็สวย
นี่
เป็นไงบ้างคะ มารีชอบไหมคะ โอ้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 
ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อใช่ค่ะ
โอ้โหไปหาพ่ออ๋อมีสองตัวโอ้ตัวใหญ่มีสองตัวเลย ตัวใหญ่มีสองตัว
อันนี้แม
โอ้โห
่
ตัวไหนคะ
มีแม่มีพ่อตัวใหญ่ อ๋อ อันนี้ลูกเหรอลูก
อันนี้พ่อเป็ด
พ่อเป็ดเหรอ
พ่อเป็ด
เป็นเป็ดในจัง
โอ้
แม่เป็ด
มีแม่เป็ดแล้วมีอะไรอีกคะ
นู่น นี่เป็ดเต็มเลยนี่เขามานอนอยู่ตรงนี้นี่ เป็ดมานอนอยู่ตรงนี้เต็มเลยอะไรอย่างนี้นี่เป็ดมานอนอยู่ตรงนี้นี่เต็มเลยลูก เป็ดหลับเปล่า <laughs> เป็ดนอนเหรอ
เป็ดจับ
กลับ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  เป็ดร้องยังไงคะลูก
มีบัวด้วย
กาบ
กาบกาบ
และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ